โรงเรียนบ้านหนองหว้า ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหว้าน้อย หมู่ที่ 12 ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา ยะตถะ วิปัสสติ คนย่อมรู้เนื้อความด้วยปัญญา คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงสวนพฤกษศาสตร์ เปรื่องปราดด้านการคิด พิชิตเทคโนโลยี มากมีคุณธรรม นำการสื่อสาร บูรณาการสู่งานอาเซียน โรงเรียนบ้านหนองหว้า จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2476 มีพื้นที่ทั้งหมด 22 ไร่ 3 งาน 33 ตารางวา อยู่ในเขตกลุ่มโรงเรียนเบญจลักษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 โรงเรียนบ้านหนองหว้า มีเขตบริการของโรงเรียน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองหว้าน้อย หมู่ที่ 12 บ้านหนองหว้าใหญ่ หมู่ที่ 1 บ้านโนนสะแบง หมู่ที่ 2 บ้านหนองหว้าใหม่ หมู่ที่ 15 และบ้านกุดสมิง หมู่ที่ 10 โรงเรียนบ้านหนองหว้า เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 151 คน แยกเป็นนักเรียนระดับอนุบาล 27 คน ระดับประถมศึกษา 90 คน และระดับมัธยมศึกษา 33 คน บุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด 19 คน เป็นครู 17 คน พนักงานบริการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน สำหรับครูแยกเป็นครูประจำการ 15 คน พนักงานราชการ 1 คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ 1 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสุจิตราภูมิภาค โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการดังต่อไปนี้ ปรับโครงสร้างหลักสูตรให้มีเวลาเรียนรายวิชาพื้นฐานครบตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และจัดตารางเรียนให้มีเวลาในการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ในช่วงชั้นที่ 1 ปรับลดเวลาเรียนจาก 1,160 ชั่วโมงต่อปี หรือ 29 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็น 1,000 ชั่วโมงต่อปี หรือ 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ช่วงชั้นที่ 2 ปรับลดเวลาเรียนจาก 1,200 ชั่วโมงต่อปี หรือ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็น 1,000 ชั่วโมงต่อปี หรือ 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนช่วงชั้นที่ 3 มีเวลาเรียนทั้งหมดตามหลักสูตร 1,200 ชั่วโมงต่อปี เวลาเรียนครบตามโครงสร้างของหลักสูตรพอดี ผลจากการปรับลดเวลาเรียนและปรับเวลาเริ่มเรียนใหม่จาก 9 นาฬิกามาเป็นเริ่มเรียนที่เวลา 8:40 น.ทำให้สามารถจัดเวลาสำหรับเพิ่มเวลารู้ให้แก่นักเรียนในช่วงท้ายของวันได้ดังนี้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีเวลาสำหรับกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีเวลาสำหรับกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตัวอย่างกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนบ้านหนองหว้า เช่น กิจกรรมทำขนมดอกลำดวน กิจกรรมคุณครูตัวน้อย กิจกรรมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ กิจกรรมทำเครื่องดื่มสมุนไพร กิจกรรมการทำน้ำยาล้างจาน กิจกรรมทำขนมหม้อแกงเป็นต้น ผลจากการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับกิจกรรมที่ทำ ได้รับความรู้และทักษะในการทำงานทั้งแบบเดี่ยว และการทำงานแบบกลุ่ม รู้จักช่วยเหลือเพื่อนคนอื่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้นนี้ ก็เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์ มีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่สมบูรณ์ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข